บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วิธีการได้รับ2ความสุขจากการถือศีลอดเราเข้าสู่รอมฎอนในวันที่3แล้วนะครับหรือว่าวันที่4แล้วก็ตามเนี่ยนะครับใครที่มาชมคลิปนี้อาจจะย้อนหลังนะฮะกำลังจะบอกว่า เราถือศีลอดแบบมีคุณภาพท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาเอาไว้ว่าลิศซออิมีฟัรฮะตานสำหรับผู้ถือศีลอดเนี่ยจะมีความสุข2ครั้ง ฟัรฮะตุนอินดะฟิตริฮีความสุขครั้งแรกก็คือขณะที่เขาละศีลอดอันนี้เป็นความสุขตามธรรมชาติเนื่องจากการกินการดื่มจะสังเกตได้จากเวลาช่วงก่อนจะละศีลอดถ้าเป็นชุมชนมุสลิมหรือว่าคนที่จะไปซื้ออาหารเตรียมจะมาละศีลอดรู้สึกว่าตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยเริ่มที่จะอยากกินน้ำนั่นก็อยากกินอาหารนี่ก็อยากกินบางทีก็ซื้อมาอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเราควรจะซื้อในสิ่งที่มันพอดีกับร่างกายของเราแล้วก็ครอบครัวอย่าให้มันเหลืออาจจะซื้อเยอะได้แต่ว่าอย่าให้เหลือ แล้วก็อย่าให้ มันเป็นการรับประทานที่มากเกินไปซึ่งแต่ละคนก็น่าจะรู้ถึงปริมาณที่เหมาะกับตัวเองเป็นอย่างดีนั่นเป็นความสุขแรกที่ปฏิเสธไม่ได้ผมไม่บอกว่าความสุขนั้นเนี่ยมันเป็นความสุขภายนอกเปล่าเพราะนี่เป็นความสุขที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีหรือยืนยันว่าคนถือศีลอดจะพบกับความสุขนี้เราก็ยืนยันตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ฟัรฮะตุนอินดะฟิตริฮีแต่ความสุขที่สองที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือวะฟัรฮะตุนอินดะลิกออิร็อบบิอีกความสุขหนึ่งคือความสุขที่เราจะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความสุขที่มันยิ่งใหญ่กว่าความสุขแรกทีนี้ความสุขที่สองเนี่ยเราจะเตรียมตัวไปพบกับความสุขที่สองนี้อย่างไรความสุขแรกทุกคนรู้อยู่เพราะมันเป็นธรรมชาติเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มเตรียมอะไรต่างๆอินทผลัมตะมัรรุตอบต่างๆที่เราเตรียมเพื่อจะพบกับความสุขแรกแต่ความสุขที่สองเนี่ยมันไม่อาจที่จะเตรียมด้วยกับปัจจัยหรือวัตถุภายนอกได้เพราะวันที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดอะไรไปสักอย่างหนึ่งในดุนยานี้แต่มันมีเคล็ดลับหรือวิธีการจะเตรียมพบกับความสุขที่สองนั่นก็คือในอายะห์ซูเราะห์อัลกาฟีตอนท้ายนะอัลลอฮ์บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะมันกานะยะรจูลิกออะร็อบบิใครก็ตามที่ปรารถนาหวังว่าจะพบกับพระเจ้าของเขา จงเตรียมสองอย่างฟัลยะมัลอามัลันซอลิฮะจงปฏิบัติอามัลซอลิฮ์การงานที่ดีวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดะและประการที่สองคือและอย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เป็นสองความสุข ที่เรา ในฐานะผู้ถือศีลอดจะต้องเตรียมไปพบอย่าลืมเตรียมเราเตรียมเฉพาะความสุขแรกมันไม่ได้มันอาธรรมต่อตัวเราเองมันไม่พอความสุขแรกอาหารเครื่องดื่มมันเราเตรียมเต็มที่ไม่เป็นไรแต่อีกความสุขหนึ่งที่เราจะได้ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามลืมเป็นอันขาดนั่นคือความสุขที่จะได้รับในวันที่เรา ไปพบกับอัลลอฮฺอุลามะหรือว่าบางหะดีษบางบทสำนวนเนี่ยที่บอกว่าความสุขแรกเนี่ยที่เราได้รับความสุขอันเนื่องจากการละศีลอดแต่อีกความสุขหนึ่งวะฟัรฮะตุนอินดะลิกออิร็อบบิ เป็นความสุขที่เราได้รับอันเนื่องจากการถือศีลอด ดังนั้นขณะที่เรากำลังถือศีลอดขณะนี้และรู้สึกหิวรู้สึกกระหายหรือรู้สึกลำบากก็ตามเนี่ยให้เราตระหนักว่านั่นเป็นเขาเรียกว่าคะแนนสะสมความสุขที่เราจะไปพบทุกความลำบากทุกความเหนื่อยทุกความหิวที่เราได้รับขณะถือศีลอดนั่นมันเป็นเสบียงหรือการเตรียมตัวที่เราจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปพบกับความสุขสุดยอดในวันที่เรากลับไปพบกับพระเจ้าของเราดังนั้นจงเตรียมตัวพร้อมทั้งสองความสุขในแต่ละวันเราก็จะพบความสุขเล็กๆที่จากการละศีลอดแต่เป็นความสุขที่มันก็แม้ว่าจะ เป็นอาหารก็ตามนะเป็นความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้แต่อย่าลืมเป็นอันขาด อีกความสุขหนึ่งที่สองเสบียงที่เราต้องเตรียมก็คืออามัลซอและห์และการอิคลาสการไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสุขประเภทที่2นี้ยังไม่เคยมีใครพบนอกจากวันที่เราจะได้ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับฝากแชร์ต่อหากเห็นว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ดีและเป็นประโยชน์กับพวกเราครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์